โอเคครับมาแล้วครับอันนี้เมื่อกี้เสียงไม่ดังขออภัยแล้วกันนะครับอันนี้ของกินนะครับเย็นไอตอนวันนี้นะครับดูครับ ผักเส้นดองนะครับแต่ดูนะครับไอสัตว์แดกก่อนไอ้ที่อร่อยเว้ย นะผมก็กินง่ายๆครับอันนี้น่าจะดองจากน้ำซาวข้าวครับถ้าดูแล้วนะมีเหมือนกับเม็ดข้าวอยู่นะครับเนี่ยมีเม็ดข้าวสารอยู่จริงด้วย สูตรโบราณนะครับจะดองด้วยน้ำซาวข้าวนะครับมันก็จะทำให้เกิดการเปรี้ยวนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะขี้ไหลหรือเปล่าครับ จิ้มกับพริกแมงดานะครับในไอสัตว์ถ่ายเห็นกูบ้างไอ้เหี้ยไม่ถ่ายแต่เส้นไอ้หน้าส้นตีนมึงถ่ายเหี้ยอะไรมือกูฮะมึงนี่ฉลาดนักไอ้เหี้ยถ่ายรูปเนี่ยไอ้สัตว์กูนี่ต้องด่ามึงตลอดอีเวน นะแดกก่อนครับไอ้เหี้ยของกินนะ นี่ครับคุณแม่บ้านครับคุณแม่บ้านเลย ดูได้ครับอาหารไข่เจียว นู่นนี่นั่นนะครับก็ถือว่าอาหารดีนะครับเดี๋ยวกูเช็ดมือนี่สัตว์ มานี่อ่ะตามมานี่ถ่ายกูนี่ มึงนี่ไอ้เหี้ยยังซื่อบื้อเหมือนเดิมเลยสัตว์ถ่ายรูปนะฮะไอ้เวน เราเดินไปครับ เดี๋ยวกูจะบอกให้เมียทิ้งมึงเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่อยากซื่อบื้อเนี่ย ดูด้านหน้านะครับเขาช่วยกันครับ ถ่ายไปแผ่นข้างหน้าก่อนหน้ากล้อง เสียงมาแล้วมั้ง เสียงน่าจะมาแล้วนะครับ ถ้าดูแล้วน่าจะมาแล้วเสียง ดูครับ ก็ทำกันนะครับแบบขยันขันแข็งนะครับ ขยันเลย นะ แป๊บหนึ่งกูเคี้ยวก่อนนะครับ ที่ใส่หมวกให้ร้อนนะครับร้อนแดดร้อนมากนะครับทำกลางแดดนะครับอันนี้ ค่าแรงไม่มีให้นะครับมีแต่ใจมานะครับอันนี้นะต้องดูก่อนนะครับ ค่าแรงไม่ได้มีให้เลยนะครับมีแต่ใจมานะครับแต่ละคนที่มากันนะครับมาด้วยใจเลยนะครับนี่ นะ มีจอบมีเสียมมีอะไรต่างๆให้ครับก็ มาถือกันทำกันนะครับ ร้อน มันจะเหนื่อยเนี่ยนะครับตอนยกศิลาแรงมาปูกันนะครับตอนนี้ต้องการแรงคนนะครับแรงคน อันนี้บริเวณสำนักวิมานอสูรของเรานะครับ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับเยอะเลย อันนี้เป็นระดับนะครับที่ว่าต้องปูสูงขึ้นมาขนาดนี้อ๋ออันนี้เคครับ เครื่อง นะเครื่อง กระแทกดินนะครับให้แน่นนะครับอันนี้มีแต่ลูกศิษย์นะครับ ไม่มีคนงานนะครับมีแต่ลูกศิษย์ทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ของเรานะครับ เป็นลูกศิษย์ที่ช่วยกันนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเพราะว่างบประมาณในการปูลานถ้าเกิดไปจ้างเขาผมว่าก็น่าจะทะลุล้านนะครับ ทะลุหลักล้านนะครับ <coughs> งบประมาณนะครับ ในการไปจ้างเขานะมาเดินดูก่อนเดี๋ยวเราไปดูนะครับที่อาบน้ำมนต์นะครับวันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้มาดูที่อาบน้ำมนต์กันมา ร้อน ดูที่อาบน้ำมนต์แล้วกันนะครับ ผมมองทางหน่อยเว้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมียงเป็นไม้ นะดูที่อาบน้ำมนต์แล้วกันอันนี้ข้างหลังเขากำลังทำงานกันอยู่นะครับ ร้อนนิดนึงครับวันนี้ ค่อยๆนะปราบนะมึงดูแหมไอ้สัตว์มึงนี่โอ้โหไอ้เหี้ยมึงนี่ไม่ดูกล้องเหี้ยเลย กูอุ้ยไอ้เหี้ยกูก็ล่วงไอ้สัตว์ล่ม ร้อนครับเดี๋ยวตัวดำอันนี้ลานของเรานะครับอันนี้ก็สวยสดงดงามเลยนะครับ เรามาดูที่อาบน้ำมนต์นะครับ อันนี้ป้ายนะครับป้ายเสร็จแล้วนะครับป้ายบูชานะขอบคุณลูกศิษย์แล้วกันนะครับ นะที่ ช่วยเป็นงบประมาณในการทำป้ายใหม่ให้นะครับเพื่อเตรียม ช่วยงานในวันที่7และ8นี้นะครับ ได้ใช้งานทันพอดีนะครับเสร็จแล้วนะครับป้าย อันนี้สะพาน ข้ามไปนะครับ ปึ๊บจะเป็นลานพญานาคครับอันนี้ เราจะมาแช่ในนี้ครับพรุ่งนี้ นะ แช่ในบ่อนี้ครับเดี๋ยววันนี้เย็นๆนะครับจะขัดทำความสะอาดแล้วนะครับเพื่อรอ รับลูกศิษย์นะครับที่พอจะมานะครับอาจจะไม่เยอะหรอกนะครับผมบอกกระชั้นชิดนะครับ ลานนี้ก็จะเอาดอกไม้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมาโรยนะครับข้างในแล้วก็ทำน้ำมนต์ในนี้เลยนะครับให้ทุกคนได้อาบกันนะครับได้อาบกันนะ ไปปราบเฮียต่อ ดักหน้ากูนี่ แหมมึงนี่ เดินนะเดินดีๆนะปราบนะโอเค แหม ใครจะนำเครื่องดื่มมาช่วยได้นะไม่ว่ากันนะครับนะลูกศิษย์ลูกหาอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ นะ อันนี้ก็เป็นลานนะครับผมหยุดตรงนี้แป๊บนึง อันนี้ก็เป็นลานที่ทำเสร็จก่อนหน้านี้นะครับมึงหยุดกูบอกให้มึงหยุดก่อนกูเดินหามึงเองโอ้โหกูมึงนี่ฟังภาษากูนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ นี่จะเป็น กุมารยักษ์นะครับกุมารยักษ์นะครับ แล้วก็เป็นองค์ปู่นะครับ บริเวณ อาคารนะครับก็จะรื้อทิ้งแล้วนะครับในปีหน้าที่จะถึงนี้นะครับรื้อแล้วนะครับรื้อเพื่อจะทำเป็นลานปู่เลยนะครับจะสร้างปู่องค์ใหญ่นะครับด้านหลังนี้นะครับอาคารนี้จะเป็นต้องรื้อนะครับสิ้นเดือนนี้นะครับสิ้นเดือนนี้ก็จะมีสี่เสนามหายักษ์นะครับมาติดนะครับเดี๋ยวก็คุยกันเรื่องว่าจะทำสีแบบไหนนะครับที่เป็นฐานองค์ปู่นี้นะครับจะมีเหล่าสี่เสนามหายักษ์นะครับอันนี้นะครับอีเหี้ยปราบครับไอสัตว์ นะนี่ป้ายนะครับป้ายที่ ลูกศิษย์ผมนะครับนะเขา ร่วมด้วยนะครับร่วมด้วยนะครับร่วมด้วยนะครับนะร่วมด้วยเลยนะ อันนี้ก็ไอ้นี่ไอ้ปราบถือร่มกูหน่อยดิเดี๋ยวกูรับโทรศัพท์แป๊บ ใครวะ ไอ้หาย ถือให้กูหน่อย แป๊บนึงถือไว้ฮัลโหล ว่า
ครับจะสอบถามว่า
หากูดิ
ถ้าจะเข้าไปพบได้วันไหนบ้างอะครับ
เสาร์อาทิตย์เข้ามาได้เลย
เสาร์อาทิตย์อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
ได้ครับ
โอเค
ต้องจองคิวไหมครับ
ก็กูบอกเสาร์อาทิตย์มาไม่ต้องจองเข้ามาเลยนะ
ได้ครับ
โอเค อ่ะต่อครับอันนี้ก็ไปเป็นบริเวณสวนต่างๆนะครับที่มันจะรับกันนะครับในอนาคตนะครับไอ้เหี้ยกูก็ร้อนกับมึงไล่ป่าไปชิบหายนะมึงนี่ตากล้องกูก็ขัดใจกูเหลือเกินไอ้สัตว์มานี่เดี๋ยวกูถือให้ไอ้เวรหอบก็หอบนะครับอันนี้ตากล้องครับฉลาดเหลือเกินนี่หอกหักอันนี้นะครับ เดี๋ยวต้นไม้มันใหญ่มันโตอะไรต่างๆก็สวยครับเดี๋ยวจะซื้อต้นไม้มาเพิ่มอีกนะครับในแดนกลางนะครับในแกนเรียกว่าในโซน center โซนกลางครับเดี๋ยวซื้อต้นไม้มาเพิ่มอีกนะครับให้มันดูสวยกว่านี้นะครับ อันนี้นะ ส่วน ช่วยร่วมด้วยช่วยกันทำนะครับฝั่งนู้นน่าจะปรับเริ่มได้แล้วนะครับฝั่งนู้น คนก็ มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่จะสนใจนะครับมาช่วยงานก็ได้นะครับได้นะครับได้เลยนะครับผมนะเจโมนะครับเจโมไปแลดอยู่ครับเจโมไปแลดอยู่ครับเจโมนะไปแลดอยู่ครับตอนนี้นะครับเจโมก็โอนเงินมา 2,000 บาทนะครับเป็นค่าอาหารนะครับถึงตัวจะไปแลดอยู่นะครับอยู่กับผัวนะครับแต่ว่า จิตใจก็อยู่ที่สำนักนะครับก็ขอบคุณแล้วกันนะครับเงิน 2,000 บาทที่โอนมาค่าอาหารนะครับก็จัดไปแล้วนะครับ 1,300 บาทครับเหลือ700ครับอีโมไอ้เหี้ยตังค์จะหมดแล้วไอ้สัตว์โอนมาด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับผม